บริษัท Rabbit ประกันชีวิตจำกัดมหาชน หรือว่า Rabbit Life ภายใต้กลุ่มธุรกิจในเครือของ บี ที เอส Group ประกาศวิสัยทัศน์การเป็นบริษัทคิดแตกต่าง เพื่อยกระดับชีวิตด้วยประกันชีวิตที่ตอบโจทย์ และเข้าใจง่าย โดยมีเป้าหมายการเป็นผู้นำในธุรกิจประกันชีวิตที่เข้าใจทุกความเปลี่ยนแปลง และสามารถตอบสนองความต้องการที่หลากหลายรูปแบบของการซื้อประกัน และพร้อมเดินเคียงข้าง ให้คุณกล้าโดดออกไปใช้ชีวิตดีแบบก้าวกระโดด
วันนี้ผมจะขอยืนยันว่าจากการที่แพลตฟอร์มของเรามีทั้ง member ที่เราออกบัตรไปแล้วเกิน สิบห้า ล้านใบนะฮะแล้วก็ Data Data ต่างๆที่เรามีอยู่ในมือ ซึ่งเราจะมาให้ทาง Rabbit Life เนี่ยเข้ามาใช้ ผมเชื่อว่าเนี่ยจะเป็นวิธีที่ทำให้ธุรกิจนี้สามารถที่จะได้ผลประโยชน์นะฮะในการที่จะ